New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง 699,000 บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th ร้อนแรงต่อเนื่องกับสุดยอดคลาสแห่งปี 23 TOTS พร้อมรับการ์ดสุดโหด PWC 22+8 และรางวัลอีกมากมายกับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย คืนนี้จันทร์ต่ออังคารเวลาตี 2ครับแมนยูไนเต็ดจะลงสนามเกมแรกในพรีเมียร์ลีกต้อนรับแฟนๆที่โอลด์ทราฟอร์ดดวลกับวูฟแฮมตันตามเวลาประเทศไทย อย่าลืมผนึกกำลังเชียร์ไปพร้อมๆกัน ดีลแฮร์รี่แม็กควายที่ยูไนเต็ดตอบรับข้อเสนอเวสต์แฮม 30 ล้านปอนด์ไปแล้ว ที่ยังมีปัญหาในส่วนของนักเตะเพราะว่าแม็กควายเนี่ยได้ค่าเหนื่อยน้อยลงเหลือแค่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งแม็กควายรับกับยูไนเต็ดอยู่ก่อนหน้านี้ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ จุดนี้อาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างอลันนิกสันสายข่าวสโมสรเผยว่าแฮร์รี่แม็กควายสามารถเลือกอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อได้ และต่อสู้เพื่อตำแหน่งภายในทีมเพราะเขายังมีสัญญาอีก 2 ปี ซึ่งสโมสรต้องตัดสินใจเรื่องนี้ให้ดีครับด้าน Sky Sport ก็รายงานต่างกันบอกว่าเงื่อนไขส่วนตัวตกลงกันไปแล้ว เหลือขั้นตอนสุดท้ายที่ทำให้เสร็จสิ้นในส่วนของสโมสร ถ้าลากยาวไปหลายวันอาจจะคุยกันไม่ลงตัวแบบที่นิกสันบอกก็เป็นได้ครับ แต่ถ้าจบภายในสัปดาห์ใหม่ ก็น่าจะเรียบร้อยดี ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าส่วนที่ช้าอาจจะเป็นเรื่องของค่าชดเชยที่แมนยูไนเต็ดต้องให้กับแม็กควายเพื่อ support ส่วนของค่าเหนื่อยที่ได้น้อยลง อีกหนึ่งคนที่เชื่อมโยงกับเวสต์แฮมคืออองโตนี่มักเซล อเล็กครูกจากทอสปอร์ตเผยว่าทีมขุนค้อนสนใจมักเซลอยู่ด้วย พวกเขาต้องการกองหน้าเข้ามาเพิ่มเติมหลังจากปล่อยเจลูก้าสคามาค่ากลับไปที่อิตาลี มักเซลลุ้นมีชื่อในขุมกำลังคืนนี้ครับ แต่คาดว่าจะเป็นตัวสำรองไปก่อน เพราะเพิ่งจะซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมเพียงไม่กี่วัน และเทนฮากคงจะไม่ปล่อยง่ายๆ เพราะว่าตอนนี้ลามุสฮอยลุนกองหน้าคนใหม่ยังไม่ฟิตเต็มที่ แนวโน้มคนที่ได้อยู่ต่อคือสกอตต์แม็กโทมิเน่หลายสื่อในอังกฤษวิเคราะห์ว่าการที่ยูไนเต็ดประเมินค่าตัวของเขาไว้ 40-45 ล้านปอนด์ ทำให้หลายทีมไม่พร้อมจ่ายใน rate นี้ อีกทั้งเวสต์แฮมที่สนใจช่วงก่อนหน้าก็ควักเงิน 30 ล้านปอนด์ซื้อเจมส์วอร์ดพราวเข้ามาแล้ว ตอนนี้พวกเขายังไม่ได้ปล่อยลูคัสปาเกต้าไปครับทำให้โอกาสที่สกอตต์แม็กโทมิเน่จะได้อยู่กับทีมต่อมีค่อนข้างสูง เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีทีมใดยื่นข้อเสนอเข้ามาแบบจริงจัง กับตัวเลขที่ยูไนเต็ดต้องการ อีกดีลที่ยังไม่แน่ชัดว่าจะได้ย้ายหรือไม่นั่นคือดอนนี่ฟานเดอเบก ฟาบริซิโอ โรมาโนเผยว่ายังมีการพูดคุยกับหลายทีมในดีลนี้ แต่ยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ทั้งเรอัลโซซิดัดแล้วก็มีอาแจกเข้ามาอีกทีมหนึ่งครับ ซึ่งเป็นทีมเก่าของดอนนี่ ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างจริงจัง ดูจากการแสดงออกในสนามของดอนนี่เหมือนเขาอยากจะอยู่กับทีมต่อและพิสูจน์ตัวเอง ยังมีเวลาอีกประมาณครึ่งเดือนที่สโมสรและดอนนี่ต้องตัดสินใจร่วมกัน ในดีลของแบนจาแมงปาวา ฟาบริซิโอ โรมาโนเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังหาข้อสรุปเรื่องค่าตัวกับบาเยิร์นมิวนิก และเชื่อว่าจะได้ตัวนักเตะในราคาที่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์ โดยข้อเสนอแรกที่ยื่นไปโดนปฏิเสธครับ ไม่ได้มีการระบุตัวเลขออกมาจากรายงานของคริสเซนฟอกซึ่งหลายสื่อรายงานตรงกันว่าปาวาเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมและต้องการมาที่ยูไนเต็ดแค่รอให้ขั้นตอนกับบาเยิร์นมิวนิกเสร็จสิ้น ส่วนดิวชองแคลร์โตดิโบจากนีสยังอยู่ในลิสต์รายชื่อของแมนยูไนเต็ดแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปให้สโมสรพิจารณา มาดูข่าวการเทคโอเวอร์สโมสรที่มีอัปเดตเพิ่มเติมจากมาไทซิกเลอร์นักข่าวเดอะไทม์ รายงานให้แฟนๆได้ทราบว่าตอนนี้ตระกูลเกเซอร์เจอปัญหาในการขายทีมในแง่ของข้อกฎหมาย และข้อบังคับต่างๆ จึงทำให้การพูดคุยหยุดชะงักลงครับ ทางฝั่งผู้ซื้ออย่างเซอร์จิมเรดคลิฟและกลุ่มเอนิออสกำลังหาวิธีการที่จะปลดล็อกเรื่องนี้ ให้เงื่อนไขต่างๆดำเนินต่อไปได้ เพื่อให้การซื้อขายทีมเกิดขึ้น ประเด็นเรื่องการขายสโมสรน่าจะละเอียดอ่อนพอสมควร เพราะว่านักข่าวฝั่งอังกฤษที่เป็นสายสโมสรเองแทบจะไม่รายงานเรื่องนี้เลย ฝั่งท่านชีคจากกาตาร์ก็ดูเงียบๆไปครับ น่าจะมีข้อมูลบางอย่างที่เปิดเผยไม่ได้ทำให้คาราคาซังอยู่แบบนี้ เพราะการเปลี่ยนเจ้าของในแง่ธุรกิจขนาดใหญ่ อาจจะมีหลายอย่างที่ต้องผ่านขั้นตอนเพื่อทำให้เกิดขึ้น ทั้งการตรวจสอบแหล่งที่มาของรายได้ การครอบครองกิจการโอนถ่ายหุ้น ซึ่งโอกาสที่จะขายสำเร็จหรือไม่ขายก็ยังมีพอๆกัน 50-50 ครับ มาดูคาดการณ์ 11 ตัวจริงของแมนยูคืนนี้เกมพบวูฟมีนักเตะ 8 หรือ 9 คนที่คงจะได้ลงแน่ๆ อีก 1-2 คนต้องดูการตัดสินใจของเทนฮาก ระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่ากองหลัง 4 คนอารอนบิซากา ราเฟลวาลา ลิซาโดมาติเนส และลุคชอ มิดฟิลด์คู่กลางคาเซมิโร่น่าจะลง 1 คนครับ อีกคนต้องดูว่าใช้เมสันเมาส์หรือคริสเตียนเอริคเซ่น ตัวรุกอันโตนี่ บูโน่แฟนเดส แล้วก็อเลฮันโดกานาโช ต้องแยกตำแหน่งกับเมสันเมาส์ ถ้าเอริคเซ่นลงตรงกลาง เมาส์อาจจะขยับไปยืนซ้ายได้ครับ หน้าเป้ามาคาชแรชฟอร์ด ผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์ VAR คือไมเคิลซาลิสบิลลี่ ทุกท่านคิดว่าเกมแรกของแมนยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้สกอร์จบลงที่เท่าไหร่พิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับ หวังว่าจะชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกัน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ